ทุกคนวันนี้เราจะพามาจัดระเบียบกางเกงโดยตัวนี้เลยนะคะคลิปหนีบกางเกงนะคะ ตัวนี้เลยใช้งานดีมากนะคะ หนีบดีมากนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะนะตัวนี้นะคะ เราเป็นคนที่กางเกงยีนเยอะมากๆ พอเวลาพับแล้วนะคะ เราก็จะหาไม่ค่อยเจอนะคะ เวลาเราจะใส่เราก็จะซื้อใหม่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เยอะมากๆเลยเราจะมาจัดระเบียบมันนะคะ ให้เลือกใช้งานได้ง่ายๆ โดยคลิปหนีบตัวนี้เลยค่ะ ใช้งานดีจริงๆค่ะ เราก็จะหนีบแล้วก็แขวนนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเราหนีบแล้วก็แขวนแล้วเวลาเราจะใส่นะคะ หรือเราจะหามันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็จะหนีบหนีบแบบนี้เลยนะคะ เอากางเกงทั้งหมดเห็นไหมข้างล่างนี่คือกางเกงหมดเลยนะ แล้วเราก็จะหนีบนะคะ เราสั่งเราอะสั่งมาลองดูก่อนนะคะ ว่ามันหนีบดีไหมเพราะว่าอ่าสั่งมาหลายร้านแล้วมันหนีบแล้วมันหลุดแต่ตัวนี้คือร้านนี้คือหนีบแล้วดีมันไม่หลุดนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะเราก็หนีบแบบนี้เลยนะคะ ไอ้หนีบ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 ไปคือกางเกงคือเยอะมากทุกคนมันหาไม่เจอจริงๆนะคะ เนี่ยเราก็จะหนีบเป็นไข่ยาวก่อนนะคะ อันนี้หนีบได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่แค่กางเกงนะ แต่เราจะหนีบกางเกงยีนเพราะว่าอ่ากางเกงยีนเราเป็นกางเกงที่ใส่บ่อยนะคะ แล้วก็หายากมากเวลาทับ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 กันหรือออกมาหรือออกมาก็กระจัดกระจายแบบนี้ค่ะ พอหนีบแบบนี้มันก็จะเลือกใส่ได้ง่ายเนาะเราก็จะหนีบแล้วก็แขวนไว้ในตู้แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่พอนะ สงสัยเราต้องจัดมาอีก เพราะว่าน่าจะหนีบยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยทุกคนนะคะ หนีบเข้าตู้แบบนี้เลย แล้วก็มันจะทำให้เสื้อผ้าเราเป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อยแล้วจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ